สูดอากาศที่บริสุทธิ์ยามเช้า แล้วใช้ชีวิตต่อตามวิถีไทบ้านเฮาครับ มันคือความสุขความสบายใจที่หาซื้อไสบ่ได้ นอกจากจะมาสัมผัสบรรยากาศด้วยโตเจ้าของเอง การใช้ชีวิตแบบไทบ้านเฮา มันบ่ต้องดิ้นรนอิหยังหลาย บ่ต้องทนในสภาวะกดดัน หากินหาอยากตามวิถีไทบ้าน ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวให้มีความสุข บ่ต้องมีคนมาคอยชี้นิ้วสั่ง อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับไฮ่กับนา กับป่ากับดง จั่งใดมันก็มีความสุขครับ เพียงแต่เฮาบ่ยึดติดชีวิตที่ฟุ่มเฟือย บ่ใช้ชีวิตหรูหรา ใช้ชีวิตแบบพอเพียง หากินหาอยากตามฤดูกาล แค่นี้มันก็สามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้แล้วครับ แต่ก็ต้องเข้าใจ หลายคนมีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ ก็ต้องเดินทางไปต่างบ้านต่างเมือง ไปสู้ชีวิต ไปตามหาความฝันในเมืองใหญ่ เพื่อจะได้สร้างเนื้อสร้างตัว หลายคนก็บ่ได้ไปไส เพราะมีภาระที่จะต้องดูแลอยู่บ้าน ต้องดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เลยต้องรับผิดชอบตรงนี้ บางคนก็ฮักบ้านเกิดแฮง บ่ไปไสจักหม่อง เป็นผู้บ่าวไทบ้าน เป็น รปภ. รักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน เดินสายเที่ยวบ่ว่าบ้านใดมีบุญมีงาน อันนี้มันก็ความสุขของแต่ละคน เรื่องซอยการซอยงานในชุมชน งานวัดงานวา แบกเต็นท์หามโต๊ะ ต้องยกให้เขาเลยครับ นี่แหละครับมันคือความสุข ความสบายใจ การใช้ชีวิตแบบวิถีไทบ้าน มันบ่มีอิหยังให้คิดให้เครียดเลยครับ